ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามกายกัมมัง วจีกัมมัง มะโดกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มะโดกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำ ซึ่งกันและกัน ด้วยความสบประมาทพลาดพลั้ง ต่อพระอาจารย์ก็ดี ต่อคุณครูก็ดี ระหว่างนักเรียนด้วยกันก็ดี ที่ได้กระทำมาแล้วนั้น ขอจงเป็น อโหสิกรรม ต่อกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าได้มีเวรมีภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ในปัจจุบันกาล และอนาคตกาล อันใกล้นี้เทิน สาธุ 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 อ้าวตั้ง